สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพบกับช่องมูกกี้นะคะวันนี้นะคะมูกกี้นะคะก็ได้รับอาหารพิเศษนะคะหมายถึงนะคะคุณคุณพ่อนะคะป๊ะป๋า,ปา,ปามิ่ง for me นะคะ this is a uh, he makes special food นะคะ for me นะคะ I will y really l i k e นะคะ but maybe for you not comfortable นะคะ uh, this is a s n a c k fish uh, with red curry นะคะ And very spicy นะคะดิฟฟิเคิลนะคะปอทูอีทนะคะรองทามนะคะอีฟไอเสียน่าเจอกันจริงนะคะ maybe one year two year three year นะคะ and then come back there and t h a r e a n d can eat ฮะ you stay in there cannot eat Thing. โ okay. อเคถ้าใครชอบคลิปของมูก็โปรดช่วยกดไลค์กด subscribe นะคะกดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ